ใช่ ฉันฆ่าพวกมันเองนั่นแหละ และฉันก็จะทำมันอีกนะ ฉันรู้ว่าแกไม่เข้าใจฉันสักนิดเลยอะมันยากมากนะจะพูดให้คนโง่มันเข้าใจอะ ฉันก็บอกแกอะไรอย่างหนึ่งนะ หน้าตาแกด้วยโคตรโง่ ฉันแทบจะจำเรื่องในอดีตตัวเองไม่ได้เลย มันนานแค่ไหนแล้วฉันติดอยู่ในชุดโง่นี่อะ แกรู้ไหมว่าชุดบางทีก็ชอบพูดเองเออเองได้ด้วยนะ คำพูดของกระต่ายโง่ๆ